ย้อนภาพเล่าอดีตของวันวาน ผ่านรายการจามจุรีมีเรื่องเล่า โดยหอประวัติจุฬา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจามจุรีมีเรื่องเล่าโดยหอประวัติจุฬาคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันศศิพิมพ์จิรศักดิ์เหมือนเช่นเคยในเช้าวันเสาร์แรกของเดือนธันวาคม 2564 ค่ะ วันนี้ทางรายการได้เรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาทิตย์ชีรวณิชกุลจากภาควิชาภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์มาเป็นวิทยากรในหัวข้อต้นไม้ของพ่อพระมหาชนกสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์คะดูจากชื่อหัวข้อในวันนี้แล้วคิดว่าต้องเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวันสำคัญที่กำลังจะมาถึงคือวันพ่อแห่งชาติแน่ๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องเลยครับ ก็อย่างที่คุณศศิพิมพ์ว่าครับว่าพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทยนะครับ ก็คือเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญจริงๆนะครับ เพราะว่านอกจากจะเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพแล้วเนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นวันชาติ วันพ่อแห่งชาติ แล้วก็เป็นวันดินโลกด้วยนะครับ
อืม อ๋อเป็นวันดินโลกด้วยเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับ วันดินโลกนี้ก็เป็นไปตามมติขององค์การสหประชาชาตินะครับ ได้ประกาศให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันดินโลกนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปี
อืม
2557 เป็นต้นมานะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยในปี 2556 เนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ยทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลที่มีชื่อว่า The Humanitarian Soil Scientist หรือว่ารางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมนะครับ เหตุที่ทรงได้รับนะครับ
ค่ะ
ก็เพราะว่าทรงมีโครงการในพระราชดำริ แล้วก็โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมายนะครับ
อืม
ที่เป็นโครงการเพื่อพัฒนาดินนะครับ
ค่ะ
ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนะครับ อย่างเช่นการปลูกหญ้าแฝกใช่ไหมครับ เพื่อแก้ไขการพังทลายของหน้าดิน
ค่ะ อืม
หรือว่า การแกล้งดินนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
โอ้โฮก็คิดดูแล้วนี่ดินนี่มีความสำคัญมากจริงๆนะคะอาจารย์ เพราะถ้าไม่มีดินเนี่ยเราก็คงไม่มีที่อยู่อาศัยหรือถ้ามีดินแต่เราใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เพาะปลูกไม่ได้หรือดินถูกทำลายป่าไม้ทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆก็เท่ากับถูกทำลายไปด้วยเลยนะคะ แต่โครงการที่พระองค์ทรงทำนั้นน่ะทำให้ดิฉันนึกถึงความหมายของพระบรมนามาภิไธยของพระองค์ท่านทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดินจริงๆค่ะ
ใช่ครับ ก็ทรงเป็นพลังแห่งแผ่นดินจริงๆนะครับ สมกับพระบรมนามาภิไธยอย่างที่คุณศศิพิมพ์ว่านะครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราก็รำลึกนึกถึงอยู่เสมอนะครับ
อืม
พระองค์ท่านเนี่ยจะเห็นว่าทรงใส่พระทัยนะฮะตั้งแต่เรื่องที่พื้นฐานที่สุดเลย ก็คือเรื่องดินนะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องดินนี่ก็จะเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆอย่างที่คุณศศิพิมพ์ว่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความอยู่รอดแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษย์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้การพัฒนาของเราก็มักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญแก่การรักษาทรัพยากรธรรมชาติเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะ
มุ่งแต่ว่าจะสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อความเจริญโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมานะครับว่าจะเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างนะครับ
อืม อืม ค่ะมีผลกระทบเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้นะคะอาจารย์คะ
ครับ
อาจารย์เกริ่นเรื่องความสำคัญของดินมาขนาดนี้เนี่ยทำให้ดิฉันคิดเชื่อมโยงต่อไปถึงหัวข้อที่อาจารย์ตั้งไว้วันนี้เลยอะค่ะ ต้นไม้ของพ่อพระมหาชนกดินกับต้นไม้นั้นแยกจากกันไม่ออกเลยจริงๆใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับก็คุณศศิพิมพ์ก็คงเช่นเดียวกับผมนะฮะก็คงจะเคยได้ยินเพลงต้นไม้ของพ่อใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
มีแต่งขึ้นมาแล้วก็เผยแพร่เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงครองสิริราชสมบัติครบ
อืม
50 ปี
ใช่ค่ะ
เมื่อปี 2539 นะครับ
ค่ะ
คิดว่าเพลงนี้ก็สร้างความซาบซึ้งแล้วก็ประทับใจให้ใครหลายๆคนนะครับ
ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะตอนนั้นนี่ดิฉันคิดว่าเพลงนี้ก็มีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆเลยแล้วก็เพราะต้นไม้ในที่นี้ก็คงไม่ได้หมายถึงเฉพาะต้นไม้จริงๆที่ทรงปลูกแต่ก็คงจะน่าจะหมายถึงประเทศชาติและประชาชนที่ทรงถนอมรักษาดูแลด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับคุณศศิพิมพ์คิดว่าพวกเรานะฮะก็คงจะเกิดมาทัน
อืม
เห็นพระองค์ท่านทรงประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มีภาพจำที่คุ้นตาว่า
ค่ะ
นอกจากจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานอย่างหนักในถิ่นทุรกันดารต่างๆแล้วเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่ทรงทำอยู่เสมอก็คือการปลูกต้นไม้นะครับ
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
อย่างที่มหาวิทยาลัยของเรานี้ก็มีต้นจามจุรีที่ทรงปลูกไว้เมื่อปี 2505 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในวันนั้นก็ได้พระราชทานพระราชดำรัสไว้ด้วยว่าฝากต้นไม้ไว้5ต้นให้เป็นเครื่องเตือนใจตลอดกาล
อืม
นะครับ
ตรงนี้ก็เป็นพระราชดำรัสที่จารึกไว้ที่ลานจามจุรีหน้าหอประชุมจุฬาเดินผ่านครั้งใดก็ชวนให้นึกถึงพระองค์ท่านอยู่เสมอเลยนะคะ
ใช่ครับก็น่าเสียใจอยู่หน่อยว่า หนึ่งต้นจามจุรี1ใน5ต้นนั้นได้ล้มลงเพราะว่าพายุเมื่อสักประมาณ
อืม
2ปีก่อนนะครับ
ค่ะอาจารย์
แต่ก็ยังน่ายินดีอยู่ว่า ต้นจามจุรีต้นใหม่ก็เติบโตขึ้นมาจากต้นเดิมนะครับตอนนี้ก็สูงแล้วก็แข็งแรงมากแล้วนะครับอีกไม่กี่ปีก็คงจะเติบใหญ่แล้วก็ให้ร่มเงาแก่เราได้เหมือนเดิมนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่จริงแล้วการที่ต้นจามจุรีต้นนั้นล้มไปเนี่ยนะฮะก็เป็นข้อคิดที่ดีให้แก่เราได้นะครับเพราะว่าสาเหตุที่ต้นไม้ล้มนั้นก็เพราะว่าเราไม่ได้ให้ความสนใจแก่รากนะครับ
อืม
ต้นไม้ใหญ่เนี่ยเวลาที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยรากก็จะต้องแผ่ไปให้ไกลนะครับเพื่อว่าให้มันสมดุลกับการเจริญเติบโตของต้นไม้
ค่ะ อื
แล้วก็ต้องมีหน้าดินนะฮะหน้าดินเนี่ยต้องเปิดออกให้รากของต้นไม้เนี่ยหายใจได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดิมนั้นเราก็ไปเทปูนปิดทับ
โอ้โฮ
หน้าดินเสียนะครับทำให้ระบบรากเนี่ยมีปัญหาพอระบบรากมีปัญหาไม่แข็งแรงเนี่ยนะฮะต้นไม้ก็ล้มนะฮะตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้แล้วมีบทเรียนนะครับเราก็เลยเปิดหน้าดินถ้าเกิดว่าเดินผ่านไปก็จะเห็นว่าเราเปิดหน้าดินแล้วก็
ค่ะ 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 อืม
ดูแลเรื่องระบบรากให้ดีขึ้นมีการนำไม้มาค้ำยันอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้นะครับก็ทำให้ผมนึกถึงประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะฮะไปต่างประเทศแล้วก็ไปชมสวนแห่งหนึ่งเขาก็จะมี
ค่ะ อืม
ต้นไม้โบราณนะครับแล้วก็จะมีป้ายติดไว้เลยว่า
ค่ะ
ห้ามเข้าใกล้ต้นไม้ในระยะกี่เมตรนะครับ
อื ม
แล้วก็ห้ามเหยียบลงไปบนดินบริเวณนั้นเพราะว่าจะไปกระทบกระเทือนถึงรากนะครับอันนี้คือเขาให้ความสนใจมากคือเวลาดูต้นไม้เราไม่ได้ดูแต่ใบดูแต่ต้นนะฮะต้องนึกถึงรากมันด้วยว่ามันยึดอยู่กับดินแล้วก็รากนั้นมีความสำคัญกับการเติบโตของต้นไม้นะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม สำคัญจริงๆค่ะอาจารย์ฟังแล้วก็นึกถึงที่อาจารย์พูดนำไว้ตอนต้นเลยอะค่ะว่าดินกับต้นไม้นั้นสัมพันธ์กันจริงๆพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ท่านก็ลึกซึ้งมากค่ะท่านได้ทรงปลูกจามจุรีพระราชทานไว้ให้แก่ชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเรา
ใช่ครับ
ค่ะ
การปลูกต้นไม้นั้นเราก็คงทราบดีว่ามันเป็นสัญลักษณ์สำคัญใช่ไหมครับเพราะว่าต้นไม้เนี่ย
ค่ะอาจารย์
เป็นสิ่งที่ให้ร่มเงานะครับแล้วก็ต้นไม้เป็นสิ่งที่
อืม
บ่งบอกความอุดมสมบูรณ์ความแข็งแรงของรากแล้วก็ผืนดินข้างใต้นะครับ
ค่ะ
ถ้าดินไม่แข็งแรงหรือว่าดินมีปัญหาต้นไม้ก็อยู่ไม่ได้นะครับนอกจากนี้ต้นไม้ก็ยังเป็นสิ่งที่สร้างสายสัมพันธ์ระหว่างคนรุ่นเดียวกันแล้วก็คนต่างรุ่นได้นะครับอย่าง
อืม ค่ะ
เวลาพักกลางวันเราก็ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้คุยกันใต้ต้นไม้หรือว่าเราเจอคนที่รู้จักแล้วก็ถึงแม้จะเป็นคนต่างรุ่นต่างวัยกันแต่ว่ารู้จักต้นไม้ต้นเดียวกันมันก็เป็นสิ่งที่สานสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นทางใจได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
มันก็เป็นเครื่องที่ทำให้เราระลึกถึงกันได้นะครับอย่าง ตอนที่ทรงปลูกต้นไม้ต้นจามจุรีทั้ง5ต้นนี้ก็มีพระราชดำรัสบอกว่าฝากต้นไม้ไว้5ต้นให้เป็นเครื่องเตือนใจตลอดกาลนะครับคุณศศิพิมพ์เองทำงานที่หอประวัติก็คงจะทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีใช่ไหมครับว่า
อืม ค่ะ
ทรงนำต้นกล้าจามจุรีเนี่ย มาจากวังไกลกังวล
อันนี้ทราบดีเลยค่ะว่ามีเรื่องเกี่ยวกับประวัติของต้นจามจุรีทรงปลูกเหล่านี้ด้วยนะคะว่าทรงนำกล้าไม้ทั้งห้าเนี่ยมาจากวังไกลกังวลแล้วก็ยังมีพระราชอารมณ์ขันด้วยบอกพอตัดว่าต้นไม้โตพอที่จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็เลยนำเข้ามหาวิทยาลัยให้พี่ๆดูแลอย่างเนี้ยค่ะ
ใช่ครับก็ตรัสว่าต้นไม้นี้โตพอที่จะเข้ามหาวิทยาลัยได้แล้วก็นำมาเข้ามหาวิทยาลัยขอให้พี่ๆช่วย่ดูแลด้วยนะครับอันนี้ก็แสดงให้เห็น
ค่ะ ใช ค่ะ
ความผูกพันระหว่างพระองค์ท่านกับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ชาวจุฬาในช่วงเวลานั้นซึ่งแม้ว่าเราสองคนจะเกิดไม่ทันเหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับแต่เราก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้อ่านเรื่องราวประทับใจอันนี้แล้วก็อดยิ้มไม่ได้ทุกครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทรงมีอารมณ์ขันมากจริงๆนะฮะ
ค่ะ
นอกจากต้นจามจุรีที่ทรงปลูกที่จุฬาของเราแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีต้นไม้อีกจำนวนมากมายนะครับที่ทรงปลูกไว้ตามที่ต่างๆเวลาเราไปเที่ยวตามจังหวัดต่างๆไปเที่ยววัดไปเที่ยวที่ไหนก็ตามสถานที่ราชการหรือว่าแม้กระทั่งสวนสาธารณะทั่วไปเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็มักจะเห็นต้นไม้ที่ทรงปลูกใช่ไหมฮะติดป้ายเอาไว้ล้อมรั้วเอาไว้บอกว่าทรงปลูกวันที่เท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทรงเห็นความสำคัญของการปลูกต้นไม้ทรงเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุ์ไม้นะครับอย่างเช่น
อืม ค่ะ
พันธุ์ไม้เช่นยางนาอย่างนี้เป็นต้นระหว่างทางเสด็จพระราชดำเนินไป
อืม ต้นยางนาค่ะ
ไกลกังวลเนี่ยก็มีป่ายางนานะครับก็โปรดให้นำพันธุ์เนี่ยมา
อืม
อนุรักษ์เอาไว้นะครับทุกวันนี้ที่คณะอักษรศาสตร์หน้าอาคารมหาจักรีสิรินธรเนี่ยนะครับก็สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นำกล้ายางนา
ค่ะ ค่ะ
มาปลูกไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือก็ไม่ได้พระราชทานพระราชดำรัสว่ายังไงแต่ว่า
อืม ค่ะ
เราก็ทราบโดยนัยยะว่า
ค่ะ
เป็นหนึ่งในพันไม้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทรงสนพระทัยทรงให้ความสำคัญแล้วก็ทรงปรารถนาที่อนุรักษ์เอาไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรืออย่าง ต้นไม้อีกอย่างหนึ่งที่ทรงอนุรักษ์ก็อย่างเช่นต้นขนุน
อืม
พันธุ์ไพศาลทักษิณนะครับ
ค่ะ
อาจจะเคยได้ยินนะครับที่พระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวังเนี่ยก็จะมีต้นขนุนโบราณเก่าแก่อยู่ต้นหนึ่งอายุก็หลายร้อยปีแล้วก็
ราชวังค่ะ อื ม
ให้ผลที่อร่อยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการอนุรักษ์ให้มีการเพาะเนื้อเยื่ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อที่จะอนุรักษ์พันธุ์เอาไว้ก็แสดงว่าเป็นสิ่งที่ทรงสนพระทัยนะครับแล้วก็ความสนพระทัยอันนี้เนี่ยก็ส่งต่อมายังสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าด้วยทรงสนพระทัยเรื่องการ
อืม ค่ะ อืม
รักษาพืชพันธุ์ไม้มากนะครับอย่างเช่นพันธุ์ทุเรียนอย่างเงี้ยนะฮะก็โปรดให้มีการ
ค่ะ อืม
เก็บรักษาพันธุ์ทุเรียนนะครับแล้วก็โปรดให้มีการ
ค่ะ
จัดตั้ง สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน นะครับอย่างคณะอักษรศาสตร์ของเรานี่ก็คล้ายๆเป็น
ค่ะ
สวนพฤกษศาสตร์ไกลๆเพราะว่าโปรดให้นำ
อืม
ต้นไม้แปลกๆต้นไม้ป่าต้นไม้ที่
ค่ะ
คนทั่วไปจะไม่รู้จักเช่นต้นเขลง
อืม อืม
ต้นอะไรแปลกๆต้น ต้นตะเคียนหนูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเราไม่ค่อยได้ยินชื่อเนี่ยนะครับก็มาปลูกไว้เพื่อว่าให้อนุชนได้รู้จักนะครับ
ค่ะ เหมือนมีต้นสาระด้วยนะคะอาจารย์ใช่ไหมคะข้างๆตึกบรมราชกุมารีค่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็ ใช่ครับ ก็เคยมีพระราชดำรัสไว้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเนี่ยบอกว่า
ค่ะ
คนเหมือนกับว่า เวลาที่เราจะรักสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราต้องมีความผูกพันก่อน
ค่ะ อืม
การที่ปลูกต้นไม้นี่ก็คือเป็นการสร้างความผูกพัน
อืม
สร้างให้คนให้เยาวชนรู้จักผูกพันกับต้นไม้เมื่อผูกพันก็จะรักไปเองโดยธรรมชาตินะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทรงคิดว่าทรงได้รับมาจาก
ค่ะ อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างให้เราเห็นความสำคัญของการปลูกต้นไม้แล้วก็การอนุรักษ์ต้นไม้นะครับ
อื ม ค่ะ
ถ้าใครเคยเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านตั้งแต่ทรงพระเยาว์เนี่ยก็จะเห็นว่าโปรดเล่นชลประทานขุดดินปลูกต้นไม้อะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นการอบรมของสมเด็จพระบรมราชชนนีใช่ไหมครับที่จริงมีอยู่ภาพหนึ่งผมลืมพูดไปถึง
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมลืมพูดถึงเมื่อรายการครั้งที่แล้วนะครับที่ภาพเมื่อยังครั้งทรงพระเยาว์มากเล่นดินเล่นทรายเนี่ยแล้วก็ทรงสวมชฎาใบลานซึ่งพระพี่เลี้ยงเนี่ย
ค่ะค่ะ โอ้ใช่ค่ะ ค่ะ
ซื้อมาจากงานภูเขาทองนะครับก็
อืม
ถ้าใช้ภาษาสามัญก็ต้องพูดว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะจริงค่ะอาจารย์ภาพนั้นดิฉันก็เคยเห็นแล้วก็ดูเหมือนจะมาจากหนังสือเจ้านายเล็กๆยุวกษัตริย์ซึ่งเป็นพระนิพนธ์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับทีนี้เมื่อพูดถึงเรื่องต้นไม้ของพ่อพ่อในที่นี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ
อืม ค่ะ
อาจจะอาจเอื้อมไปสักหน่อยแต่ว่าก็เป็นคำที่เราคุ้นเคยรู้สึกว่าพระองค์ท่านเป็นพ่อของปวงชนนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ
เวลาเราพูดถึงต้นไม้ของพระองค์ท่านเนี่ยเราคงไม่ได้พูดถึงเพียงเฉพาะต้นไม้ที่ทรงปลูกไว้ตามเฉพาะที่ต่างๆเท่านั้นแต่ว่า
อืม
เรายังอาจจะคิดไปถึงแนวพระราชดำริ แล้วก็พระราชดำรัสต่างๆเกี่ยวกับเรื่องป่าไม้ด้วยถ้าเราย้อนกลับไปศึกษาเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีพระราชดำรัสหลายองค์เลยทีเดียวที่ทรงเน้นย้ำความสำคัญของป่าไม้แล้วก็การฟื้นฟูป่าไม้นะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
หรือว่าการที่คนจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับป่าได้โดยไม่เบียดเบียนป่านะครับ
ค่ะ
คือพระองค์ท่านก็มีพระราชดำริว่าการรักษาป่าเนี่ยก็คือเป็นการเท่ากับรักษาต้นน้ำ
อืมต้นน้ำลำธาร
นะครับ รักษาต้นน้ำรักษาแหล่งน้ำนะครับที่ถาวรนะครับให้แก่
ค่ะ ค่ะ
คนทั่วไปได้แล้วก็อันนี้เราก็จะเห็นชัดเลยว่าจากเรื่องดินก็โยงไปสู่เรื่องต้นไม้ไปสู่เรื่องป่า
ค่ะ อืม
แล้วก็โยงไปสู่เรื่องน้ำนะครับเป็นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเกี่ยวข้องกันหมดนะครับ
อืมเกี่ยวข้องกันหมด ค่ะ ค่ะทรงเป็นครูของแผ่นดินจริงๆค่ะอาจารย์ดิฉันเคยได้ยินพระราชดำรัสเกี่ยวกับป่ามาบ้างเช่นการปลูกป่าในใจคนใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับก็จริงๆมีพระราชดำรัสสำคัญสำคัญเกี่ยวกับป่าหลายองค์ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เช่นพระราชดำรัสที่คุณศศิพิมพ์พูดถึงเรื่องการปลูกป่าในใจคนเนี่ยพระราชทานให้แก่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี 2519 บอกว่า
อื
ควรจะปลูกต้นไม้ลงในใจคนซะก่อน แล้วคนเหล่านั้นก็จะพากันปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดินและรักษาต้นไม้ด้วยตนเองนะครับ
อืมค่ะ
พระราชดำรัสนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมครับทรงย้ำว่าการปลูกป่าที่ยั่งยืนนั้นเริ่มต้นด้วยการปลูกจิตสำนึก
อืม
ให้เห็นคุณค่ารักแล้วก็หวงแหนป่าไม้นะครับ
ค่ะอาจารย์
หรือว่าพระราชดำรัสอีกองค์หนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเป็นหลักการที่ถูกต้องของการปลูกป่าเลยก็คือว่าปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก
อืม
นะครับป่าธรรมชาติเนี่ยโดยทั่วไปคนจะเข้าใจผิดคิดว่า ป่าธรรมชาตินั้นปลูกได้แต่จริงๆแล้วป่าธรรมชาตินั้นปลูกไม่ได้นะครับเพราะว่าป่านั้นเป็นระบบนิเวศทางธรรมชาติที่มีความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็มันจะต้องสัมพันธ์กับสภาพภูมิประเทศแล้วก็ภูมิอากาศนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
การที่คนจะจงใจไปปลูกต้นไม้จัดเรียงเป็นแถวๆคัดเลือกพันธุ์ไม้ที่จะปลูกอันนี้ไม่เป็นการปลูกป่าแบบปลูกป่าธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนคิดเรื่องนี้นะครับว่าการปลูกป่านั้น โดยทางธรรมชาตินั้นทำไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ป่าไม้นั้นทางที่ดีที่สุดก็คือไม่ไปทำลายมัน
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าทำลายเสียหายไปแล้วเนี่ย นะฮะ ก็ยากที่จะฟื้นฟูถ้าจะฟื้นฟูเนี่ยต้องใช้เวลาแล้วก็ทำไม่ได้ด้วยการปลูกนะครับ
อืม ค่ะ
พระองค์ท่านก็เลยมีพระราชดำรัสถึง ปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกมีวิธีการ3อย่างก็คือว่า1 ถ้าเลือกได้ที่เหมาะสมแล้วให้ทิ้งป่าไว้ตรงนั้นเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรนะครับป่าก็จะเจริญเติบโตเป็นป่าสมบูรณ์ได้โดยที่ไม่ต้องปลูกเลยนะครับ 2ที่เราทำได้ก็คือว่าไม่ไปรังแกป่าหรือไปตอแยต้นไม้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าคุ้มครองให้ขึ้นเองได้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
3นะครับในสภาพป่าเต็งรังหรือป่าเสื่อมโทรมไม่ต้องทำอะไรเพราะตอไม้ก็จะแตกกิ่งออกมาเองนะครับถึงแม้ต้นอาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่ามันก็จะเติบโตเป็นไม้ใหญ่ได้นะครับเรื่องปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นความเข้าพระทัย
ค่ะ อื ม อืม
อย่างลึกซึ้งถึงระบบนิเวศนะครับทางธรรมชาตินะครับคือธรรมชาตินั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับจะทำโดยขาดความรู้หรือทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
สภาพพื้นที่บางอย่างเช่นชายหาดอย่างเงี้ยนะฮะก็มันจะมีลักษณะระบบนิเวศแบบเฉพาะนะครับ
ค่ะ
ต้นไม้ที่ขึ้นอาจจะหน้าตาไม่สวย
ค่ะ
อาจจะดูเหมือนกับเป็นไม้เหี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องที่บ่งบอก
ค่ะ
ระบบนิเวศเฉพาะของชายหาดตรงนั้น
ค่ะอาจารย์
แล้วคนก็ไม่เข้าใจคิดว่ามันเป็นป่าเสื่อมโทรมหรือว่าเป็นป่าที่ไม่สวยงาม
อื
ก็ไปถางทิ้งอะไรเงี้ยเป็นต้นก็ทำให้ลักษณะนิเวศทางธรรมชาติของตรงนั้นเนี่ยมันสูญเสียไปนะครับ
ม อืม ก็แต่จริงๆคือการสร้างระบบนิเวศอย่างสมบูรณ์ของเขาก็คือเกิดขึ้นอยู่
เขาจะต้องทำเอง
ทำเอง
ใช่ครับมนุษย์ไม่สามารถไปสร้างได้เราทำได้แค่ว่า
ค่ะ อืม
ไม่ไปรบกวน
อื้อฮือ
นะครับไม่ไปรบกวนเท่านั้นครับ
ลึกซึ้งมากเลยค่ะอาจารย์นอกจากนี้ดิฉันยังเคยได้ยินเรื่องป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างอันนี้รายละเอียดเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
เรื่องป่า3อย่างประโยชน์4อย่างอาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะแตกต่างจากเรื่องที่คุยกันไปเมื่อกี้ เรื่องที่คุยกันไปเมื่อกี้เป็นเรื่องป่าธรรมชาตินะครับ แต่ว่าเรื่องป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนั้นเป็น เรื่องเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากการปลูกป่าไม้เพื่อที่จะใช้ให้คนเนี่ยสามารถที่จะอยู่กับป่าได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมีพระราชดำรัสว่าป่าไม้ที่จะปลูกนั้นสมควรที่จะปลูกแบบป่าใช้ไม้อย่างหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ป่าสำหรับใช้ผลอย่างหนึ่ง ป่าสำหรับใช้เป็นฟืนอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้แยกออกไปเป็นกว้างๆใหญ่ๆ การที่จะปลูกต้นไม้สำหรับได้ประโยชน์ดังนี้ในคำวิเคราะห์ของกรมป่าไม้จะรู้สึกว่าไม่ใช่ป่าไม้
อื
แต่ในความหมายของการช่วยเหลือเพื่อต้นน้ำลำธารนั้น
ม
ป่าไม้เช่นนี้จะเป็นสวนผลไม้ก็ตาม เป็นสวนไม้ฟืนก็ตามนั่นแหละเป็นป่าไม้ที่ถูกต้อง เพราะว่าทำหน้าที่เป็นป่า คือเป็นต้นไม้และทำหน้าที่เป็นทรัพยากรในด้านสำหรับให้ผล
ค่ะ
ที่มาเป็นประโยชน์แก่ประชาชนได้แล้วก็
อืม
ทรงพระราชดำรัสว่าจะเป็นป่าที่รักษาต้นน้ำลำธารได้นะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นลักษณะที่แตกต่างจากที่พูดข้างต้น อันนั้นเป็นเรื่องของป่าธรรมชาติ
ค่ะอาจารย์ อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของป่าที่อยู่กับชุมชน ป่าที่อยู่กับ
อืม
การ ทำมาหากินของราษฎรนะครับ จะเป็นคนละแบบกันครับ
อืม ค่ะมีหลายเรื่องมากจริงๆค่ะเราคงต้องใช้เวลาศึกษาทำความเข้าใจกันอีกมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับ ก็เรื่องป่าเรื่องต้นไม้นี่เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งบางทีเราเรียนในชั้นเรียนสมัยเด็กๆเนี่ยอาจจะได้รับความรู้ไม่เพียงพอบางทีเนี่ยพูดถึงเรื่องป่าก็จะพูดว่าป่ามีประโยชน์อย่างนั้นป่ามีประโยชน์อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าคนจะใช้ประโยชน์จากป่ายังไงอะไรเงี้ยจริงๆแล้วบางทีป่ามันเป็น ระบบนิเวศที่สมบูรณ์แล้วก็มีคุณค่าอยู่ในตัวเอง
ใช่ค่ะอาจารย์
เขามีคุณค่าของเขาเองอาจจะไม่ต้องมีคุณค่าที่เป็นประโยชน์สำหรับมนุษย์ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือว่าต้องช่วยกันรักษาไว้เพื่อที่จะให้ระบบนิเวศของโลกเนี่ยมันยังคงความหลากหลายอยู่นะครับ
อืม ค่ะ อืม อย่างตอนนี้ระบบนิเวศก็ปั่นป่วนไปหมดแล้วอาจารย์เห็นได้จากสภาวะอากาศที่แปรปรวนไปหลายๆอย่างค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับจริงๆพระราชดำรัสหรือว่าพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นั้นมีหลายเรื่องนะครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ
ค่ะ
อย่างพระราชดำรัสที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติหรือการพัฒนาหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ละเรื่องเนี่ยจะมีความลึกซึ้งนะครับผ่านการคิดผ่านการวิเคราะห์ศึกษาไตร่ตรองนะครับอย่างละเอียดรอบคอบเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราศึกษาเราก็ต้องใคร่ครวญอย่างลึกซึ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ไม่ใช่แต่เพียงผิวเผินไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะทำให้เข้าใจผิด
อืม
แล้วก็จะนำไปสู่การลงมือทำที่ไม่ถูกต้องได้นะครับ
อืม
ผมคิดว่าพระราชดำรัสแล้วก็โครงการพระราชดำริต่างๆที่ทรงฝากไว้ให้ศึกษาเรียนรู้เนี่ยคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่ามหาวิชาลัย
อืม
นะครับมหาวิชาลัยที่ทรงกล่าวไว้ในพระราชนิพนธ์พระมหาชนกนะครับคุณศศิพิมพ์เองก็คงเคยอ่านหนังสือเรื่องนี้นะครับ
ค่ะเคยอ่านค่ะอาจารย์ดิฉันก็ประทับใจเรื่องนี้แล้วก็ที่อาจารย์พูดถึงมหาวิชาลัยหมายถึงสถาบันการศึกษาที่พระมหาชนกให้จัดตั้งขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าใน พระนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกนั้นเนี่ยฝูงชนชาวเมืองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต่างพากันกรูเข้าไป
อืม
ทำลายต้นมะม่วงที่มีผล
ค่ะ
จนพังพินาศย่อยยับใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในมหาชนกชาดกที่เป็นต้นเขาที่เป็นเรื่องเดิมของพระราชนิพนธ์เนี่ยนะครับบอกว่าพระมหาชนกเนี่ยเห็นอย่างนั้นแล้วทรงสังเวชพระทัย คิดว่าราชสมบัติของพระองค์เนี่ยก็คงจะไม่ต่างจากต้นมะม่วงต้นนี้
อืม
นะครับวันหนึ่งก็จะถึงความพินาศลงไปเพราะว่ามีภัยจากผู้อื่นจ้องที่จะทำลาย
ค่ะ
แต่ว่าในพระราชนิพนธ์พระมหาชนกเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านไม่ได้ทรงคิดอย่างนั้นนะครับ
อืม
ทรงเห็นว่าต้นมะม่วงนั้นเปรียบได้กับประเทศชาตินะครับ
โอ้โฮ
ถ้าต้นมะม่วงถูกทำลายผลประโยชน์ของชาติเสียหาย
ค่ะ
คนในชาติก็ถึงความวิบัติ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อต้นมะม่วงคือประเทศชาติแล้วเนี่ยก็ต้องช่วยกัน ฟื้นฟูต้นมะม่วงให้คืนดีดังเดิมเมื่อถูกทำลายก็ต้องฟื้นฟูนะครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ก็ทรงเสนอวิธีการฟื้นฟูต้นมะม่วง9วิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นเพาะเม็ดทาบกิ่งต่อยอดรมควันนะครับถึงทำชีวานุสงเคราะห์หรือว่าการเพาะเนื้อเยื่อจะเห็นว่ามีทั้
อืม อืม ค่ะอาจารย์
งเบาไปจนถึงหนักนะครับมีทั้งที่ใช้
ค่ะ
เทคโนโลยีธรรมดาธรรมดาจนไปถึงเทคโนโลยีขั้นสูงอันนี้ก็แสดงให้เห็น
อืม
ความรู้
ค่ะ
ที่พระองค์ทรงสั่งสมมาเกี่ยวกับเรื่องพันธุ์พืชนะครับเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์วิจัยที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับมาประยุกต์ใช้เข้ากับพระราชนิพนธ์เรื่องนี้แล้วก็ทรงเน้นย้ำอย่างมากเลยว่า
อืม
ในชีวิตของเราเนี่ยจะต้องมีการศึกษาจะต้องมีการเรียนรู้นะครับจะต้องตั้งสิ่งที่เรียกว่ามหาวิทยาลัยหรือว่าสถาบันการศึกษาเนี่ยขึ้นมาให้ได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์
ตั้งขึ้นมาที่ไหนครับตั้งขึ้นไว้ในใจ
อืม
ตั้งขึ้นไว้ในจิตสำนึกของเรานั่นเองนะครับว่า
ค่ะ
ต้นไม้ของพระมหาชนกคือประเทศชาติเนี่ยจะฟื้นฟูหรือรอดชีวิตแล้วก็เติบใหญ่ให้ร่มเงาต่อไปได้เนี่ยพวกเราก็ต้องร่วมมือกันต้องศึกษาแล้วก็ต้องสืบทอดสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้มันยั่งยืนต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ อืมขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะวันนี้ได้ฟังอาจารย์เล่าแล้วก็ได้ข้อคิดหลายอย่างมากจริงๆค่ะทำให้ได้เรียนรู้แนวพระราชดำริเกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับป่าไม้แล้วยังเชื่อมโยงถึงความเจริญและก็ความอยู่รอดของประเทศชาติด้วยทำให้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้จริงๆค่ะอาจารย์สำหรับวันนี้ค่ะทางรายการก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอาทิตย์ชีรวณิชกุลเป็นอย่างสูงที่ได้มาให้ความรู้ค่ะสำหรับวันนี้เวลาในรายการของเราหมดลงแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการจามจุรีมีเรื่องเล่าได้ใหม่ ทุกวันเสาร์เวลา 8:30 น.ถึง 8:55 น.ทาง FM 101.5 MHz